สิบเอ็ด บทสวดมังคลสุตตัง อเสวนาจะพารานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชัยชนียานังเอมะเอตมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจกตปุญญาตาอัตตสัมมาปณิธิจะเอตมังคลมุตตมังพาหุสัญจันจะสิปัญจะวินโยจะสุสิขิโตสุภาสิตาจยาวาจะเอตมังคลมุตตมังมาตาปิตุอุปัฏฐานังปุตตทารสะสังคโหอนาคุราจักมันตาเอตมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจะยาตา กานันจะสังคโหอนาวชานิกัมมานิเอตมังคลมุตตมังอาอารติวิรติปาปามัจฉปานาจะสัญญโนอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตมังคลมุตตมัง คารโวจะนิวาโตจะ สันตุถีจักตัญญุตากาเรนะธัมมัสสวนังเอตมังคลมุตตมังขันติจะโสวจะสัสสตะอาสมนานันจะ ทัสสนังกาเรนะธัมมัสสากัจฉาเอตมังคลมุตตมังตัปโปจะพมจริยัญจะอริยสัจจานิทัสสนังนิพพานาสัจฉิกิริยาจะเอตมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกะธัมเมหิจิตตังยสสะนกัมปติอโศกังวิราชังเขมังเอตมังคลมุตตมังเอตาทิสากัตวานะสัพพัทธมะปะราชิตาสัพพัทธโสถิงคัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ สิบสอง บทสวดรัตนปริตยังกินจิวิตตังอิทาวาหุรังวาสเกสุวายังรัตนังปณิตังนะโนสัมมังอติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยทัชคาสกยมุนีสมาหิโตนาเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยังพุทธเสฏโฐปริวานายีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญา มาหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคคาระอัฏฐสตังปัสสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหาภารานิอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามานะสาทเพนะนิกามิโนโคตมาสาสนัมหิเตปฏิปตาอามาตังวิขยาหรัตถามุทานิพุทธิงพุญชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนางปุรานังนาวังนาทิสัมภวังวิรัตจิตายะติเกภวัสมิงเตขีนาพิชาอวิโลหิฉันทานิพันติทีลายถายัมปฏิโปอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุสิบสามบทสวดธรรมบทสหัสวรรคอัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตาราปชาอัตตทันตัสสะโปสสนิจังสัญญตาจาริโนเนวเทโวนะคันทโพนะมาโรสหพัมมุนาชีตังอปะชีตังกยิลาตถารูปัสสะชันตุโนสิบสี่บทสวดเกตปุตตสูตรภาสิตมิทังเตนะภควตาชนาตา ปัสสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทธเอนะเอถตุมเหมาอนุสเวนะมาปรมปะรายะมาอิติกิริยามัติติปิตกะสัมปทาเนนะมาตะเกหุเหตุมานยะคะเหนะมาอาการปริวิตะเกนะมาทิฏฐินิชานาขันติยามาภพรูปะ ตายะมาสมโนโนคารุยะธาตุเมเหอัตตนาวาชาเนยาถอิเมธรรมาอกุศลาอิเมธรรมาสวัชชาอิเมธรรมาวินยูคาราหิตาอิเมธรรมาสมตตาสมาธินาอหิตายะทุกขายสังวัตตันติอัตตุเมเหปชาเหยาทะยะธาตุมเหอัตตนาวะชาเนยาถาอิเมธรรมากุศลาอิเมธรรมาอนาวชาอิเมธรรมาวินยูปัสสัทธาอิเมธรรมาสมตตาสมาธินาหิตายะสุขายสังวัตตันติอัตถตุเมเหอุปสัมปัชชาวิหเรยาถาติ สิบห้า บทสวดอุปเน เนยสูตร อุปนิยติชีวิตตมัปปมายุงชรูปนิตัสสนาสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขมาโนปินปุญญานิกยิราธาสุขาวหานิอุปนิยติชีวิตตมัปปมายังชรูปนิตัสสนาสันติตานาเอตังพยังมรเนเปขมาโนโรกามิสังปชาเหสันติเปโขโยทะกายเยนะสังยโมวาจายะอุทะเจตสาตังตัสสะไปตัสสะสุขายะโหติยังชีวมาโนปะกะโรติปุญญังธัมโมหเวรคจิธัมมจาริงธัมมสุจินโนสุขมาวะหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกขติงคัจจติงธัมมจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยถาปุญญายาปัสสติอัฏฐานิพินทติทุกเขเอสามโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขติยถาปัญญายาปัสสติอัฏฐนิพินทติทุกเขเอสามโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายาปัสสติอัฏฐนิพินทติทุกเขเอสามโควิสุทธิยา สิบหก บทสวดอปันนกชาดก อปันนกฐานะเมเกทุติยังอาหุตกิกา เอตทัญญายะเมธาวิตังคันเหยะอปันนกังพาหุงเวสารนังยันติปภะตานิวนานิจะอารามารุขเจตยานิมานุสาพยะตชิตาเนตังโขสารนังเขมังเนตังสารณมุตตมังเนตังสารณมาคัมมาสัพพทุกขาปมุจจติโยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆัญจะสารนังคโตจตาริอริยสัจจานิสัมมาปัญญายะปัสสติทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขสัจจอติกัมมังอริยัญจะอัฏฐังคิกังทุกขูปัสสมะคามินังเอตังโขสารนังเขมังเอตังสารณมุตตมังเอตังสารณมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติสิบเจ็ดบทสวดภัทเทกรัตตคาถาอติตังนานวะคะเมยานาปฏิกังเขอนาคตังบุคคลใด บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาตีตัมปินันตังอัตตัน อัปปัตตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปปังตังวิทามนุปรูหะเยก็บุคคลใด เห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นหนึ่งหนึ่งให้ปุโปงเถิดอัจเจวกิจจมาตปังโกจัญญาวารารังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังครันเตนามหาเสเนนามัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมตันติตังตังเวพเทกระโตติสันโตอาจิคเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแหละว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แลสิบแปดบทสวดพีนาปัญจเวคณปาฐะชาลทะ ชาราธรรมัมหิชรนังอนาติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมพยาธิธรรมมัมหิพยาธิอนาติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมมัมหิมรณังอนาติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหินานาเปหิมนานานาภาโว วินาภาโวเราจะเราเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทางปวงกรรมสกรรมหิกรรมทายาทากรรมโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสารนาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกริสมิกาลยานังวาปาปกังวาตัสสะทายาทาภวิสมีเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอภินังปัญจเวคิตัพพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ สิบเก้าบทสวดเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปตตาจนิทุกขพยปตตาจนิพยโสกปตตาจนิโสกโหตุสัพเพปิปานิโนเอตวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธยา สีลังลักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุขฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภาราปตาปัญเจกานันจะยังพระรังอรหันตานันจะเตเจนาลักขันพันธามิสัพพโส ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานคาถาหันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพระนามเสยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปละคะเลโพธิคาเลตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสติงกโรเตทาวิหาระมันทะเลเทราจามัชชานวกาจภิกขโวสารามิกาธานาปฏิอุปาสกาคามาจเทสานิคามาจะอิสระสัมปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชาลาภุชายเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวป ปาติกานิยานิกังธรรมวาลังปฏิจจะเตสัพเพปิทุกขสากโรนตุสังขยังถาติจุลังถาตุจิลังสตังธัมโมธัมมัทธาราจะปุคคาราสังโฆโหตุสมัคโควะ อัฏฐายาจะหิตายาจะอัมเหระคตุสัทธัมโมสัพ เพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยะมะธัมเมอริยปเวทิเต ยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพพปฏิทานคาถา หันธามยังปฏิทานาคาถายโยพนามะเสปุญญาสิทธานิกัตตสะยานัญญานิกัตตานิเมเตสัญจะภาคีโนโหตุสตานันตปะมานกาเยปิยาคุณาวันตาจาไมหัง มาตาปิตาทโยทิฏฐาเมจยทิฏฐาวาอัญเยมัชฌตะเวริโนสัตตาทิฏฐันติโลกัสมิงเตภุมมาจุจตุโยนิกาปเจกจตุโวกาลาสาสัง สังสรันตาภวาภเวยาตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนัปปชานันติเทวานิสังนิเวทยุงมายาทินานาปุญญานังอนุโมทนะเหตุนาสัพเพสัตตาสัทธาโหตุอเวลาสุขิสุขชีวิโนเขมาปะทันจะปะปนตุเตสสาสิชะตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเถิด เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจึงถึงทางอันเกษมขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิดด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและครอบครัวและวัตถุมงคลพระกิ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ